วันนี้ออนเพิ่งเริ่มงานนายหน้า ถ้าอยากให้ลูกค้าเอาทรัพย์มาฝากขายกับเราต้องทำยังไงบ้างคะคุณการคะ
เป็นคำถามที่น้องๆในหน้าหน้าใหม่ถามเข้ามาเยอะมากค่ะว่าวิธีการหรือว่าเทคนิคในการเริ่มต้นหาทรัพย์ เทคนิคข้อแรกค่ะ จะต้องบอกออกไปก่อนค่ะ ให้เปิดเพจนะคะ เป็นเพจนายหน้าของตัวเองค่ะ ขอ connection จากเพื่อนๆนะ คนแวดล้อมเราคนใกล้เคียงเราอันเนี้ยจะเป็น
ค่ะ
connection ที่ดีเพราะว่าเขามีความไว้ใจ ลงพื้นที่หา property อย่างเช่นว่าขับรถไปเห็นป้ายต่างๆนะคะ ที่เขาประกาศขายเราก็โทรไปขอเขามาขาย search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ในอินเทอร์เน็ตจะมีหลายเว็บไซต์เลยที่เจ้าของบ้านนะคะโพสต์ตามหา agent ไปขอทรัพย์มาขายเนี่ยเราน่าจะต้องมีความรู้สักนิดนึงนะคะ แล้วก็มีวิธีขั้นตอนกระบวนการที่จะขอทรัพย์นำเสนอขอขาย แล้วก็สามารถที่จะตอบลูกค้าได้ว่าทำไมถึงจะต้องใช้บริการของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดวันนี้น้องออนอยากที่จะเรียนรู้แล้วก็พี่กันนะคะ จะมีคอร์สการอบรมนายหน้าอสังหามืออาชีพนะคะ เป็นคอร์สเจอตัวคอร์สสอนสด ถ้าเกิดสนใจแล้วก็สมัครได้ที่ทีมแอดมินเลยค่ะ